สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะเป็นสถิติสโมสรเลยนะ แต่ว่ามีอีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องการขายนักเตะออกไปครับทำเงินได้เยอะมาก เป็นรองแค่เชลซีกับบอร์นมัธเอง
ใช่ค่ะ แต่ที่น่าสังเกตคือลิเวอร์พูลขายไปแค่ 9 คนเองนะ เทียบกับเชลซีที่ปล่อยไป 15 คน
นั่นสิครับ แต่เม็ดเงินต่างกันแค่ประมาณ 70 ล้านปอนด์เอง ทำได้ยังไงกัน วันนี้เราเลยจะมา ลองเจาะลึกกันดูจากข้อมูลของ Tifo Football โดย The Athletic นะครับ ว่าลิเวอร์พูลเขามีกลยุทธ์อะไร โดยเฉพาะการขายนักเตะที่แบบอาจจะไม่ใช่ชื่อดัง แต่ได้ราคาดีมาก
อืม ค่ะ
คือแน่นอนการขายลุยส์ ดิอาซให้บาเยิร์น 75 ล้านยูโร อันนี้เป็นดีลใหญ่สุดของเขา แพงสุดอันดับ 3 ในประวัติศาสตร์สโมสรเลย
ใช่ค่ะ ดีลนี้จริง ๆ เหมือนสโมสรก็ไม่ได้อยากปล่อยไปเท่าไหร่ แต่พอข้อเสนอมาขนาดนั้น บวกกับอายุนักเตะ 28 แล้ว ก็
ก็สมเหตุสมผลในทางธุรกิจใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ถ้ามองในมุมกลยุทธ์จริง ๆ การขาย ดีอาซอาจจะไม่ได้ว้าวเท่ากับความสามารถของลิเวอร์พูลในการ ปั้นมูลค่าให้นักเตะที่ไม่ใช่แผนหลัก หรือดาวรุ่งที่แบบคนยังไม่ค่อยรู้จักเลย
อ๋อ จุดนี้นี่เองที่น่าสนใจว่าเขาทำได้ยังไง
กุญแจสำคัญเลยนะคะ อยู่ที่ระบบการยืมตัวที่เขาวางแผนมาอย่างดีมาก ไม่ใช่แค่ส่งไปให้พ้น
ระบบยืมตัวที่ว่านี่มันต้องละเอียดมากแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ ถึงปั้นราคาได้ขนาดนั้น
ละเอียดมากค่ะ คือเริ่มตั้งแต่ทีมข้อมูลเลยนะคะ เขาจะวิเคราะห์เลยว่าสโมสรไหน สไตล์การเล่นเป็นยังไง เหมาะกับนักเตะคนนี้ไหม
โห ดูขนาดนั้นเลย
ค่ะ มีการเช็คประวัติสโมสร การดูแลนักเตะ โอกาสลงเล่น สภาพแวดล้อมต่างๆ คือถึงขั้นส่งคนไปดูสถานที่จริง ไปคุยกับทีมงานสโมสรนั้นเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาเลย
แล้วการตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่คนเดียวค่ะ เป็นทีมเลย ทั้งผู้จัดการด้านยืมตัว ผู้อำนวยการกีฬาอย่างริชาร์ดฮิวจ์ทีมงานของเขา ผู้จัดการทีมชุดใหญ่ หรือแม้แต่โค้ชที่ดูแลพัฒนารายบุคคล
เหมือนช่วยกันดูรอบด้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเงื่อนไขในสัญญาด้วยนะ เช่น ถ้าสโมสรที่ยืมไปไม่ส่งลงเล่นตามแผน ก็อาจจะมีค่าปรับ เพื่อลดความเสี่ยง แล้วนักเตะก็ยังอยู่ในความดูแลของทีมแพทย์ ทีมโภชนาการของลิเวอร์พูลตลอด มีการติดตามผลงาน ประเมินข้อมูล ดูคลิปการเล่นสม่ำเสมอ
อือหือ ลงทุนลงแรงกับนักเตะที่ปล่อยยืมมาก ๆ มีเคสตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ๆ ไหมครับ
ชัดสุดๆ ก็น่าจะเป็นเบนโดกค่ะ ปีกดาวรุ่งสกอตแลนด์คนนั้น
อ๋อ เบนโดก
ตอนแรกมีหลายทีมอยากยืมตัว แต่ทีมข้อมูลชี้ไปที่ Middlesbrough ของไมเคิลคาริกตอนนั้นนะคะ เพราะว่าสไตล์การเล่นเขาเน้นเกมรุก
ครับครับ
ทีมงานก็ลงไปดูไปคุยจนมั่นใจ แล้วก็ส่งไปยืมตัวฤดูกาล 24-25
แล้วผลเป็นไงบ้างครับโดกไปเล่นที่นั่น
ก็คือโดดเด่นมากเลยค่ะ เล่นดีมากจนถึงเดือนมกราคมมีข้อเสนอเข้ามาแล้วนะ จากอิปสวิชพาเลสประมาณ 15-16 ล้านปอนด์
โห ครึ่งฤดูกาลเองนะ
ใช่ค่ะ แต่ลิเวอร์พูลมองว่า เฮ้ย ยังไปได้อีกยังไม่ขาย ปฏิเสธไปก่อนให้เล่นกับโบโรจนจบฤดูกาล
อันไว้ก่อน
ค่ะพอกลับมาซัมเมอร์ 2025 เท่านั้นแหละ ขายให้บอร์นมัธราคาแบบรวมเงื่อนไขต่างๆ อาจจะไปถึง 25 ล้านปอนด์เลยนะคะ
โอ้โห 25 ล้าน
แถมมีเงื่อนไขซื้อกลับได้ด้วยนะ ทั้งๆที่โดกลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลไปแค่3 นัดเองมั้งคะ
สุดยอดเลย จากดาวรุ่งแทบไม่มีใครเห็นฟอร์ม กลายเป็นนักเตะ 25 ล้านปอนด์ในปีเดียว ด้วยระบบยืมตัวนี่แหละ
ใช่ค่ะ เป็นการสร้างมูลค่าที่แบบน่าทึ่งมาก
แต่มีนักเตะฟอร์มดีอย่างเดียวไม่พอ การจะขายให้ได้ราคาสูงขนาดนี้ การเจรจาต่อรองก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นว่าริชาร์ดฮิวส์เนี่ยแหละตัวหลักเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ระบบยืมตัวเหมือนสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีขึ้นมา แต่ต้องมีคนขายที่เก่งด้วย ซึ่งฮิลส์เนี่ยแหละค่ะ ได้รับคำชมเยอะมากว่ารู้ตลาดนักเตะแบบทะลุปรุโปร่งเลย
เขาทำยังไงครับ ถึงได้ราคาดีขนาดนั้น
ก็คือเขามีเครือข่ายที่ดี แล้วก็มักจะใช้การเปรียบเทียบกับดีลอื่น ๆ ในตลาดค่ะ อย่างเคสเซปฟานเดนเบิร์กที่ขายให้เบรนท์ฟอร์ด 20 ล้าน หรือจาเรลควานซาที่ขายให้เลเวอร์คูเซน30 ล้าน
อ๋อ มีการอ้างอิงเคสอื่น
ใช่ค่ะ อย่างดีลควอนซาเนี่ย มีข่าวว่าฮิลส์อ้างไปถึงข้อเสนอที่แมนยูไนเต็ดเคยยื่นซื้อจาเรตแรนเวดของเอเวอร์ตันประมาณ 43 ล้านปอนด์
ครับครับ เซนเตอร์ดาวรุ่งเหมือนกัน
ค่ะ โปรไฟล์ใกล้เคียงกัน พออ้างอิงแบบนี้มันก็ทำให้ราคา 30 ล้านปอนด์ของควอนซาดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที
แล้วยังใส่เงื่อนไขซื้อกลับได้อีกนะ
นั่นแหละค่ะ เป็นอีกกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก แสดงว่าเขามองยาวเหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ มันคือการผสมผสานกันจริง ๆ ทั้งระบบปั้นนักเตะผ่านการยืมตัวที่วางแผนมาดีมากๆ กับการเจรจาที่แบบเฉียบคม รู้ทันตลาด
ทำให้เปลี่ยนนักเตะที่อาจจะดูเหมือนไม่มีตำแหน่งในทีม ให้กลายเป็นกำไรก้อนโตได้เลยค่ะ
สรุปก็คือแม้ว่าลิเวอร์พูลจะใช้เงินเยอะมากในการซื้อผู้เล่นใหม่ๆนะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยเขาก็มีวิธีหาเงินกลับคืนมาจากการขายนักเตะได้เก่งไม่แพ้กันเลยจริง
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าโมเดลแบบนี้แบบปั้นแล้วขายผ่านระบบยืมตัวที่ลิเวอร์พูลทำให้เห็นเนี่ยสโมสรอื่นๆ จะเริ่มหันมาทำตามกันมากขึ้นหรือเปล่า
ๆ นั่นสิครับ
แล้วถ้าทำตามกันเยอะๆ มันจะส่งผลกระทบต่อตลาดซื้อขายนักเตะ โดยรวมในระยะยาวยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ